สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คนหลังเขาจะมาทำแกงเผ็ด ปลาแดงนะครับ ตอนแรกใส่เครื่องแกงก่อน กับกะปิ วันนี้แกงกับหม้อข้าวนะครับ แกงเผ็ดปลาแดงกับหม้อข้าว
ค่ะ ก็รอให้เดือด เนาะตอนแรกใส่เครื่องไปเครื่องแกงนี่ทิมเองนะคะ ทิมเองมันได้แบบรสชาติมันได้ อร่อย เดี๋ยวรอให้เครื่องเดือดก่อน
นี่นะครับปลาแดง แกงกับหม้อข้าว ทีนี้พอน้ำเดือดปุ๊บก็ใส่พวก เครื่องลงไปก่อน ง่ายๆนี่ครับบ้านๆ รอน้ำเดือดอีกนิด ทีนี้ก็ใส่ปลาลงไป ปลาแดงสดๆ แล้วก็ ปิดฝารอให้เดือดอีกทีนึง ตัวนี้ เดือดแล้วนะครับ พอดีอยากกินแกงเผ็ด ปลาแดงซะหน่อยแก๊สหมด แม่บ้านเลยก็เลยจัดให้กับหม้อข้าวซะก่อน นี่นะครับแกงเผ็ดปลาแดง
เดี๋ยว
พอเดือดได้ทีเราลองชิมแรกก่อนรสชาติเป็นปือมั้ง
คือ
ร้อยครับเพื่อนร้อยเพื่อนๆนะ
นึกว่า
เผ็ดได้ใจ
อร่อย
แบบลุงโชเล่อะ ร้อยไหม
อืม อร่อย
ร้อยกับเพื่อนๆ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ แกงเผ็ดปลาแดงเนาะกับลูกตอ ร้อยได้ใจนี่ครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากกินหรือว่าลองทำกับหม้อข้าวแล่ ลองแล่นะครับ เดี๋ยวผมกับแม่บ้านกินข้าวก่อนแล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับ สวัสดีครับ
คนหลังเขาบ้านๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ